สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ตอบคำถามน้องๆที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ใครที่กำลังลังเลนะคะ ว่าจะสมัครสอบ ielts ที่ไหนดี ระหว่าง British Council หรือว่า IDP ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วสอบได้ทั้งสองที่เลยนะคะ ความต่างเนี่ยก็จะต่างกันแค่สถานที่สอบนะคะ ตารางเวลาอาจจะมีโปรโมชั่นราคานะวันนั้นๆ ที่อาจจะมีอะไรเป็นพิเศษนะคะหรือของรางวัลแล้วก็การบริการต่างๆ อาจจะมีรายละเอียดที่ต่างกันเล็กน้อยค่ะ แต่ว่ามันคือการสอบ ielts เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยเลือกสถานที่แล้วก็ตารางเวลาที่เราสะดวกที่สุดนะคะ แล้วก็ลองเลือกดูค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาติว ielts กับเราที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เรามี 3 แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นคอร์สกลุ่มย่อยค่ะ ที่สอนสดโดยติวเตอร์ของจุฬาติวเตอร์และอาจารย์เจ้าของภาษา อันนี้เป็นการสอนแบบรับรองผลด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนออนไลน์ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่สอนโดยครูหลิงด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเรียนแค่บาง part หรือว่าเรียนแบบ full course ทุก part เลยเป็นการรับรองผลเหมือนกันค่ะ และแบบที่ 3 นะคะ เหมาะกับใครที่ตารางเวลาค่อนข้าง busy นิดนึงนะคะ ก็สามารถจะมาลงเรียนคอร์ส private หรือว่าตัวต่อตัวกับเราได้ค่ะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวันแล้วก็เวลาที่เรียนเองได้นะคะติวเตอร์ทุกท่านของเราเนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทเลยค่ะ การสอบนะคะมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เลือกทางที่ดีที่สุดเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ